ฮยอนบินเปิดใจหลังเป็นคุณพ่อป้ายแดงต้อนรับลูกชายคนแรก ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับคู่รักซุปตาร์ฮยอนบินและซนเยจิน พระนางจากซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉินที่เมื่อ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าคุณแม่คนสวยซนเยจินได้คลอดลูกชายอย่างปลอดภัยแล้ว ล่าสุดฮยอนบินได้ปรากฏตัวออกสื่ออีกครั้ง หลังลูกชายลืมตาดูโลก เข้าร่วมงานแถลงข่าวภาพยนตร์เกาหลี เรื่อง The Postman ที่จะเข้าโรงในเดือนมกราคม 2023 ทั้งนี้พระเอกหนุ่มยังได้เปิดใจถึงการเป็นคุณพ่อป้ายแดง ว่าผลงานเรื่องนี้ถ่ายทำก่อนจะมีลูกในที่สุดก็ได้เข้าโรงฉายทำให้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่สำหรับการแสดงในเรื่องนี้ฮยอนบินรู้สึกว่าตอนนี้ไหล่ของตัวเองหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในฐานะหัวหน้าครอบครัว เขาอยากจะแสดงภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นในฐานะพ่อและนักแสดงที่ยอดเยี่ยม แค่ฟังยังรู้สึกอบอุ่นไปถึงขั้วหัวใจ ช่างน่าอิจฉาคุณแม่ซนเยจินคนสวยจริงๆค่ะ